กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พวกผมไบค์ลิสดีเช่นเคยนะกับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับโดยในวันนี้เนี่ยมีทั้ง2กิจกรรมเข้ามาใหม่ครับนั่นก็คือหนึ่งเลยกระต่ายล่าสมบัติอย่างที่2ก็คือระบำหงส์คืนรังเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวทั้ง2กิจกรรมตัวนี้เลยครับว่ามีรูปแบบการเล่นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay กันเลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะกับร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay เท่านั้นครับอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยคุณจะต้องมีเมนูเค้กกันก่อนเมนูเค้กคุณจะสามารถหาได้จากภารกิจรายวันซึ่งภารกิจรายวันเนี่ยมันจะมีค่า Active บอกอยู่เนาะถ้าเกิดว่าคุณทำเสร็จ quest หนึ่งอาจจะได้ค่า Active 50 อะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่าคุณทำค่า Active รายวันเนี่ยครบทั้งหมดเนี่ยคุณก็จะได้รับทั้งหมดเลยนะไอ้พวกเมนูเค้กซึ่งเจ้าตัวเมนูเค้กตัวนี้หลังจากที่เรากดรับเนี่ยมันก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้ครับมันจะมีทั้ง4อย่างนะเมนูเค้กนู่นนี่นั่นเราจะไม่พูดถึงกันแล้วกันซึ่งเมนูเค้กตัวนี้เอาไปทำอะไรได้เวลากิจกรรมจะเปิดตั้งแต่ 13 นาฬิกาจนถึง 14:59 แล้วก็เปิดอีกทีตอน 3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนั่นเองครับในช่วงระยะเวลาพวกนี้เนี่ยคุณก็แค่กดเข้าไปนะกดเข้าไปปุ๊บสมมตินะมันจะเป็น map ประมาณนี้และทีนี้ทำยังไงต่อครับพี่แล้วกดมาที่กระต่ายครับผมแล้วเราก็ทำการกด ล่าสมบัติได้เลยโดยวิธีการล่าสมบัติจะมีอยู่ทั้ง2แบบด้วยกันนะครับผมแบบแรกก็คือคุณเนี่ยไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยไม่รู้แหละอาจจะเป็นชวนเพื่อนในเซิร์ฟอะไรต่างๆนานาเนาะคุณก็แบ่งกันคนละ2อย่างเช่นคุณมีตัวนี้ก็แล้วก็มีตัวนี้เยอะก็แล้วก็ให้คนเอาตัวนี้กับตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเป็นการแบ่งคนละ2-2นั่นเองครับคุณก็จะได้1กล่องนะซึ่งของรางวัลจะเป็นประมาณนี้เลยรางวัลการสุ่มครับได้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ได้เหรียญตามนี้เลยนะการเปิด1กล่องสำหรับใครที่เป็นคนตามหาสมบัติส่วนคนที่รอแดกของฟรีนะครับผมใน map นะก็จะได้ประมาณนี้ครับได้1กล่องเมนูเค้กแล้วก็ได้เหรียญ40เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราล่าสมบัติของตัวเองจนหมดแล้วคุณก็รอเก็บสมบัติของคนอื่นด้วยนะครับผมมันจะเวลาเปิดกล่องเนี่ยคล้ายๆกับ drop กระดูกวิญญาณนั่นแหละมันจะแตกออกมาโป้งนะครับผมคุณก็ไปแย่งคนอื่นเอากันแล้วกันเนาะและทีนี้รูปแบบการหาวิธีที่2นั่นคือคนที่ไม่มีเพื่อนนะโอ้โหเป็นแบบว่า introvert อยู่คนเดียว <laughs> ก็คือใช้เมนูเค้กทั้ง4อันเพื่อแลกเป็น1กล่องเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำวิธีนี้มากที่สุดครับเป็นไปได้ถ้ามีเพื่อนไปชวนเพื่อนนะครับผมแบ่งคนละ2-2เนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมแบบยังไงอะแบบพรีเมียมหน่อย <laughs> นั่นคือการใช้ครบ 1,000 เพชรใช่ไหมไม่ใช่นะครับผม200เพชรก็ได้แล้วตัวนี้1นะครับผม500เพชรก็ได้1แล้วก็ 1,000 เพชรก็ได้1ครับแล้วก็ช่วงระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเติม40บาท100บาทแล้วก็200บาทจะได้ตามนี้เลยนะหรือไม่ทุกคนเนี่ยก็สามารถไปซื้อตรงนี้ครับวิธีการละลายเพชรใช้เพชรได้อย่างดีเนาะจะซื้อได้ทุกๆวันครับวันละเท่าไหร่เนี่ย250เนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจของรางวัลครับซึ่งตรงนี้ของรางวัลดีๆก็คือวงแหวนคู่น้อง6ปีกถังเฉินกากแล้วก็หลงหลงเนี่ยก็กากนะครับผมพูดง่ายๆก็คือ การที่คุณจะเอาเนี่ยก็คือเอาตัวนี้แหละ <laughs> แล้วของรางวัลอื่นๆจะเป็นไหมก็อาจจะเป็นตรงนี้นะครับผมอาวุธเทพไปอัพให้มันเต็มๆซะแล้วก็ตัวนี้กระดูกนะครับผมกระดูกแบบถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไปเอาก็ได้มีกระดูกทางลงทางเรียกก็ไม่ได้น่าสนใจอีก <laughs> เป็นกิจกรรมไหว้พระจันทร์นะครับผม ก็คิดเอาแล้วกันว่าของรางวัลคุ้มค่าไหมที่คุณอยากจะสุ่มสำหรับผมเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรเนาะก็เล่นๆเฉยๆเพราะว่าผมมีวงแหวน6ปีกอยู่แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเก็บเพิ่มซึ่งขุมทรัพย์ของรางวัลกล่องนี้เนี่ยมันก็จะพรีเมียมหน่อยนะได้เหรียญถึง450เลยแล้วก็เปิดคนเดียวครับไม่มีแบบว่าแบ่งอะไรกับเพื่อนเนาะแล้วก็คนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมไปเก็บกันนะกล่องแบบนี้ <laughs> ได้ถึง80เหรียญเลยนะครับผมรอแดกของฟรีเข้าไปในเซิร์ฟนะครับผมตั้งแต่ 13 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกา59ไปแบบไล่เก็บกล่องนะครับผมขอบอกได้นะว่ากล่องแต่ละคนเนี่ยมันมีจำกัดนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเก็บของคนเดียวๆซ้ำๆนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะไม่สามารถเก็บได้คุณก็ต้องไปไล่เก็บของคนอื่นนะครับผมไปตามเก็บใน map เนาะเพื่อแลกของรางวัลอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีนะครับผมสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมนะแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับผมนั่นคือระบำหงส์ในรังนั่นเองครับโดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็แค่เราไปตีบอสนะครับผมทั้ง3วันนะหลังจากที่เราตีเนี่ยดูภารกิจด้วยภารกิจมันให้ใช้อะไรแล้วเราจะได้คะแนนเพิ่มอันนี้ทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมถ้าเกิดว่าทำได้แล้วคุณก็จะได้คะแนนนะครับผมวันแรกวันที่2เนี่ยไม่ต้องซีเรียสครับวันที่3นี่ซีเรียสอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมจะมีคลิปมาให้ดูกันอย่างแน่นอนนะวันที่3ส่วนของรางวัลเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะได้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ได้กระดูกเทพใช่ไหมอันนี้มันอะไรชุดเกราะ ชุดเกราะเทพ6ดาวเลยนะแล้วก็ของพวกนี้นะครับผมจิวาถาแล้วของรางวัลก็ถือว่าดีนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะกับการตีบอสทำคะแนนให้ดีที่สุดก็แล้วกันทีนี้ปัญหาก็คือหลายๆคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไม top server เนี่ยไปตียังไงนะครับผมทำไมได้คะแนนเยอะจังใช่ไหมบางเซิร์ฟเนี่ยก็อาจจะมีคะแนนเยอะแล้วสาเหตุเลยนะครับผมกิจกรรมตัวนี้ไม่ใช่แค่ตีบอสอย่างเดียวครับเป็นอะไรที่แบบ นะนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเติมแพ็ค19 บาทดูของรางวัลอะไรในช่วงระยะเวลากิจกรรมกำลังจะได้รับแต้มเพิ่มบางเซิร์ฟเนี่ยอาจจะเห็นแบบว่า300แต้มนะครับผม400แต้มถามว่ามันมาจากไหนนี่มาจากเติม <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผมก็นั่นแหละกิจกรรมนี้เนี่ยสายเติมนะครับผมอาจจะเอาเปรียบนิดนึงนะครับผมอาจจะเป็นการซื้อเพชรแล้วก็ซื้อแพ็คที่มันเป็นการเติมเงินไม่ว่าจะเป็นซื้อแพ็คไหนเนี่ยก็จบที่ร้านเติมเกม PowerPay ได้นะครับ <laughs> ฝากร้านเติมเกม PowerPay ไว้หน่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมนี้มันไม่เหมือนกิจกรรมทั่วไปครับเพราะว่าสายเติมเนี่ยจะได้แต้มเยอะกว่านี่เห็นไหมโอ้โหถึงขนาดนี้แล้วอ้าวแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็นอันดับที่ดีที่สุดใช่ไหมอ๋อโอเคอันนี้อันดับที่ดีที่สุดส่วนอันนี้ก็คือแต้มที่เยอะที่สุด เห็นไหมก็คือ350แต้มใครอยากแบบติด top 1ก็คือเติมนะของรางวัลก็ถือว่าดีครับได้ของพวกนี้แก่นนะแล้วก็ตั๋วโอ้โหสุ่มจิตเนี่ย150เลยนะ150ตีเป็นตั๋วธรรมดาเนี่ยก็คือ150มันเยอะนะครับผมเยอะก็เข้าใจแหละนะครับผมที่ทำกิจกรรมมาแบบนี้แต่ว่าถ้าของรางวัลน้อยนะครับผมแถมแบบเราต้องมาเติมเพิ่มแบบนี้ <laughs> มันไม่มีอะไรดีเลยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อ๋อแล้วก็ไอคลิปวันที่3ใช่ไหมที่ผมบอกลืมไปเลยนะครับผมลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วให้ทุกคนเนี่ยไปดูในช่องคุณหงเอาก็แล้วกันเนาะสามารถไปดูคลิปของช่องคุณหงได้นะครับผมเขาทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch ว่า 3 4 มึงไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง